คำเตือนจ้าคำเตือนจ้าอ่านกันด้วยจ้าอ่านกันด้วย
ดีมากผู้ชนะคุ้มค่า ต้องทำลายอีกหนึ่งเศษซากของเราไปเสีย
เอออืมอืมอืมขออีกห้านาทีไฟลุกโชนดีจังเลยนะอืมมีอะไรงั้นเหรอโชว์สายขนอรุณสวัสดิ์นะครับทำไมตรงนี้มันถึงมีรอยได้ล่ะเนี่ยทำกันได้ไงนะ
อืมเอออากาศเย็นดีจังนะเราขอเงียบสักหน่อยแล้วกันนะ
ท้องฟ้ายังสวยเหมือนเดิมเลยนะแบบนี้อีกแล้วเหรอคงเป็นเพราะเราอีกแล้วสินะจงให้แผ่นดินรับร่างไปจงให้ดวงวิญญาณถูกพิพากษาหากสมควรได้รับสันติจงให้เขาได้รับมันคงเป็นอย่างเคยสินะครับ หามาเติมให้จริงๆด้วย รอบนี้ คงจะอร่อยน่าดูเลยนะครับ แต่ว่า ทำไม ต้อง ถอดออกทุกครั้งเลยล่ะครับเนี่ย ด้วยโลหิต เราประทับตาแห่งบาป ด้วยแสงสว่าง มันสักได้รับการให้อภัย อร่อยมากเลยล่ะ